สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Happy Place พื้นที่ความสุข รายการสาระความรู้มาพูดคุยสบายๆค่ะ เป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายแล้วก็ฟังสบายค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ อืม ค่ะ
วันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยในเรื่องของการนอนค่ะ การนอนนอนอย่างไรให้หลับเต็มอิ่มนะคะ เติบโตสมวัยค่ะ เพราะว่าวัยเด็กเนี่ยเป็นวัยที่สำคัญเหมือนกันในการนอนไม่ใช่แค่วัยทำงานค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องนี้ค่ะ
อืม ค่ะ เราก็เห็นว่าเด็กๆเนี่ยจะนอนกันเยอะมากเลยเนาะแต่ละวัย่ก็จะต้องมีการนอนที่แบบแตกต่างกันไปเพื่อที่จะให้เติบโตสมวัยนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละวัยเนี่ยต้องนอนกี่ชั่วโมงค่ะอย่างวัยแรกนะคะเด็กอนุบาลค่ะอายุ3-5ปีเนี่ยควรที่จะนอนหลับประมาณ10-13ชั่วโมงต่อวันเลยนะคะเด็กๆนี่นอนกันตลอดเลยเราจะเห็นว่าเด็กๆนอนตลอด
ใช อืม ค่ะ อืม ใช่เพราะว่าร่างกายจะต้องไปพัฒนาร่างกายให้เติบโตนั่นเองค่ะ
ใช่ ค่ะต่อมาก็คือวัยเรียนค่ะอายุ6-13ปีนะคะควรนอนหลับ9-11ชั่วโมงต่อวันค่ะก็เรียกได้ว่ารองๆลงมาเลย
อืม ค่ะ ใช
แล้วก็เด็ก่วัยรุ่นนะคะอายุ14-17ปีนะคะควรนอนหลับ8-10ชั่วโมงต่อวันอันนี้ก็เริ่มโตนะก็กิจกรรมเยอะขึ้นอาจจะนอนแบบว่าลดลงแต่ว่าก็ถือว่าเยอะอยู่นะคะ8-10ชั่วโมงต่อวันเลยค่ะ
อาเยอะขึ้น ใช่ ค่ะก็เรียกว่าลดหลั่นกันไปเนาะตั้งแต่เด็กเด็กก็อาจจะนอนเยอะหน่อยเพราะว่าน้องๆหนูๆจำเป็นที่จะต้องนำพลังงานเนาะล้นเหลือเนาะไปบำรุงร่างกายให้แข็งแรงต่อไปค่ะสำหรับที่สิ่งที่จะแนะนำน้องๆหนูๆนะคะถ้าดูอยู่นะคะก็คือ 1สร้างบรรยากาศการนอนหลับให้เป็นช่วงพิเศษนะคะก็คืออยากจะให้น้องๆเนี่ยหรือว่าผู้ปกครองที่ดูอยู่ทำช่วงเวลาการนอนเนี่ยให้เป็นช่วงพิเศษให้เขารู้สึกว่า
อืม ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เฮ้ยการนอนเนี่ยมันสำคัญนั่นเองค่ะ
ค่ะ
2ก็คือปรับบรรยากาศห้องนอนให้เหมาะสมกับการนอนหลับค่ะก็คือมีอาจจะมืดหน่อยให้เด็กแบบเคลิ้มไม่ใช่ว่าสว่างจ้าอย่างเงี้ยค่ะแสงก็จะได้ไม่เข้าตานั่นเองค่ะแล้วก็นอนและตื่นให้ตรงเวลาค่ะทำให้เป็นกิจวัตรค่ะเช่นนอน
อืม
3ทุ่มตื่น6โมงเช้าก็ควรจะทำให้เป็นเวลาทุกๆวันนั่นเองค่ะก็อย่าปรับนาฬิกาชีวิตมากเกินไปนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ต่อไปค่ะก็คือปิดไฟหรือว่าหรี่ไฟให้เหมาะสมเมื่อถึงเวลานอนนั่นเองค่ะแล้วก็เมื่อตื่นเนี่ยก็ควรจะให้เด็กได้มีกิจกรรมรับแสงแดดบ้างไม่ใช่ว่าอยู่แต่ในบ้านหรือว่าอยู่แต่ในห้องที่ว่าไม่ได้โดนแสงแดดเนาะเพราะการโดนแดดแสงธรรมชาติเนี่ยจะทำให้เด็กรู้สึกกระปรี้กระเปร่านั่นเองค่ะ
อืม ค่ะก็ดีมากๆเลยส่วนสิ่งที่ไม่แนะนำให้ทำเลยนะคะก็คือควรที่จะเลี่ยงการทำกิจกรรมที่ทำให้ตื่นเต้นเร้าใจนะคะหรือเจอแสงแดดจ้าแสงสว่างมากไปก่อนนอน2-3ชั่วโมงนะคะ
ใช่ อืม อืม
ซึ่งมันอาจจะไปกระตุ้นให้เราเนี่ยตื่นตัวแล้วก็นอนไม่หลับได้นะคะ2ก็คือไม่ควรบังคับหรือขู่ให้เด็กนอนหลับนะคะแบบ
ใช่ใช่ ค่ะ อืม
นอนนอนเดี๋ยวนี้
บังคับต้องนอนนะอะไรอย่างเงี้ยเราอย่าไปอย่างนั้น
ต้องนอนอันเนี้ยอันนี้เด็กอาจจะรู้สึกว่า ทำไมต้องบังคับด้วยเราก็อาจจะฝังใจว่าเป็นเรื่องที่ทำให้เขารู้สึกไม่ดี
อืม กลายเป็น เออเขาอาจจะ
ใช่ว่าจะต้องโดนลงโทษถ้าเกิด่ไม่นอนตอนนี้อะไรแบบเนี้ย
ใช อืม
ทางที่ดีก็อย่าไปบังคับหรือขู่นะคะอาจจะหาวิธีอย่างอื่นนะคะอาจจะคุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วยแล้วเล่านิทานหรืออะไรแบบเนี้ยอยู่ด้วยกันใช่ก็ควรจะสอนให้เด็กรู้ในเรื่องของการเวลาที่นอนหลับว่าเวลานั้นน่ะเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขแบบนี้จะดีกว่าค่ะแล้วก็หลีกเลี่ยงการเล่นมือถือก่อนนอนนะคะเพราะเดี๋ยวบางทีเราดูอะไรไปเราก็อาจจะรู้สึกว่าตื่นเต้นนอนไม่หลับอะไรอย่างงี้
อืม อืม เออดีเนาะเล่านิทานไปด้วยกัน อืม ตื่นเต้นเร้าใจ อืม
ใช่แล้วก็อีกข้อหนึ่งค่ะเลี่ยงการกินอาหารหนักชากาแฟหรือน้ำอัดลมที่มีคาเฟอีนด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะก็คือเป็นเทคนิคเนาะง่ายๆในการนำไปใช้นะคะในทุกบ้านหรือว่าน้องๆหนูๆก็นำไปใช้ได้เช่นกันค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
เพราะว่าการนอนหลับเต็มอิ่มที่ดีเนี่ยส่งผลต่อพัฒนาการร่างกายที่แข็งแรง่แล้วก็สมบูรณ์นะคะเพราะว่าเราจะต้องนอนหลับให้เต็มที่กินอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายค่ะเท่านี้ร่างกายก็จะแข็งแรงเติบโตสมวัยค่ะ
ใช อืม ค่ะเรียกได้ว่าเป็นสาระความรู้ดีๆที่ได้รับกันในวันนี้นะคะสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนและรายการ
อืม ค่ะ
Happy Place ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ